สวัสดีค่ะ
คำตอบชวนกรี๊ด เบลล่า ราณี แจงสัมพันธ์หนุ่มรุ่นน้อง ไบร์ท วชิรวิชญ์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆชงให้เป็นคู่จริงสำหรับเบลล่า ราณี และหนุ่มรุ่นน้อง ไบร์ท วชิรวิชญ์ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในหนังเรื่อง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า รวมไปถึงมีโอกาสบินตรงไปทำงานด้วยกันถึงประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวไบรท์ยังออกตัวว่าชื่นชอบและเป็น เอฟ ซี ของสาวเบลล่าอีกด้วย จนมีแฮชแท็กเบลไบร์ทไบร์ทเบลเกิดขึ้น ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าทริปญี่ปุ่นของเจ้าตัวกับหนุ่มไบร์ทคือการเดินทางไปทำงาน ซึ่งต่างคนต่างไปและมีช่วงที่ได้เจอกันเพียงครึ่งวันเท่านั้น ไม่ได้มีการไปท่องเที่ยวที่อื่นๆด้วยกัน จากกระแสจิ้นที่เกิดขึ้นตนรู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ แต่ส่วนตัวไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวที่นอกเหนือจากเรื่องงานกับไบรท์ เรื่องสานสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นปล่อยให้เป็นเรื่องในอนาคต ยืนยันว่าสถานะหัวใจยังโสด แต่หลังจากพูดออกสื่อว่าโสดในช่วงก่อนหน้านี้ ยอมรับว่ามีหนุ่มๆทักมาคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อน แต่ก็เป็นการทักทายปกติไม่ได้พิเศษอะไร เพราะส่วนใหญ่เบลล่าไม่ค่อยมีเวลาให้ซะมากกว่า เนื่องจากช่วงนี้ตนเองกลับมารับงานมากขึ้นด้วย ยังยืนยันว่าการคุยกับใครสักคน เรื่องเวลายังเป็นสิ่งที่เบลล่าต้องคิดถึงเป็นอันดับแรก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ